ผู้พองย่าพานะมาอัปเดต นะงานนะคะ วันนี้นะก็ ลุงป้านะเอดชิดนะวันนี้ ก็มาลุยงานแล้วนะคะ พอดีแอดแอนก็มากับดาด้านะ คนมอไซค์คนละคัน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้กลับไปเพาะต้นกล้าเหมือนเดิม เพราะว่าต้นกล้ายังเหลืออีก2 แถว โอ้โหเราไม่ได้มาหลายวันสวยมากเลย นี่นะคะป๊าด สวยสวย โอ้ ลงสีแล้วพี่น้อง ว้าว
โอ้
โอ้
บ่ฝนสีฟ้าฟ้าทึบซะเนาะ
เปิดตัวช่างสีคนใหม่
สองพี่น้องทั้งอาแหม่มอาแหม่มบอกว่าเป็นสีฟ้านะ สีฟ้าสมใจเลยค่ะเนี่ย
เป็นสีฟ้าวะเนี่ย
เออสีฟ้าแล้วนี่
ฟ้าแข็งเลย
ฮะ
เออ
ฝ้าจางอยู่ด้วยเนี่ยฝ้าเบอร์4อยู่นี่
เออข่อยก็ว่าฟ้าจางอยู่เลย
ถ้าจางกว่านี้มันจางกว่านี้จะแบบจางเลยแหละ
มันต้องเพิ่มอีกบ่ลุง
เพิ่มอะไร
ต้องเพิ่มสีไหมหรือสีอย่างนี้
ก็มันสีจะไปเพิ่มสีสี สีมันสี
ลงสีแล้ว โอ้ฟาวฉาบเรียบนะคะดู เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลย ดาด้ามาแล้วสวยมากเลย ดาด้าเห็นแล้วถึงกับโอ้โห ไม่ได้มาหลายวัน
ไม่ได้มาหลายวัน
สวยเลยมาแบบสวยเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดาเฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่ดาก็ มานะคะ อัปเดตบ้านปู่ผ่องย่าคานะคะ โอ้โห ถึงกับตะลึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
อะไรสิ
นี่ไง ติดฝ้าแม่นบอก เสร็จแล้วนะคะ
ฉาบเรียบ
ตอนนี้ก็กำลัง ลงสีนะคะ อุ้ยสีฟ้าสวยมากเลยค่ะ ลุงช่างทาสีกับมือเลยค่ะ
ทาสีกับมือไหมมีไม้เด้ มีไม้เด้บ่ได้ใช้มือเด้เนี่ย
ลงมือเองเลยเนี่ยลุงช่างลงมือเองนี่ อ๋อ ค่อยรู้แล้วแอน
ว่า
อันนี้ค่อยว่าถาดอะไร
เจ้ารู้อะไร
ค่อยว่าถาดอะไร ค่อยไปให้อาหารแมว ค่อยก็ไม่รู้มันเป็นถาดรองสี
จริงบ่ เอ้า เหรอจะเอาไปใส่อาหารแมว
ค่อยก็ไปให้อาหารหมาอาหารแมวแล้ว พอเห็นมันวางอยู่
เหรอ
โอ้มาเห็นลุง โอ้ถาดเอาใส่สี
เกือบไปแล้วดาด้า
โอ้ย เดี๋ยวไปเก็บมาไว้ที่เดิม
รู้แล้วต้นตอลุงเอ้ย
เดี๋ยวไปเก็บมาไว้ที่เดิม
ถาดใส่อาหารแมวหนึ่ง รู้ตัวแล้ว
ว่ามันหายไปไหนหรอ จะเอาเสือขึ้นไปปูอีกไหม นี่แหละนี่ถาดอันนี้แหละค่อยก็ว่าเอ้า มันคือถาดอะไร
ลงสีแล้วนะคะ FC อัปเดตล่าสุด
โอ้ มี FC บอกว่า
สวยงามสีฟ้ารองพื้น อันนี้ลงสีจริงบ่อันนี้สีจริงใช่ไหมลุง
จริงหรือเปล่า
กินแล้ว
สีจริงแล้วนะคะ FC
จริงแล้ว สีจริงเออเพราะว่ารองพื้นไปแล้วเดี๋ยว
สีขาวใส่แล้ว
สีขาวรองพื้น เห็น FC ส่งรูปมาให้ดูว่า แม่ดาให้ลุงทำแบบนี้เปิดไอ้ทำช่องที่แบบว่ามีประตูปิดประตูเปิดแล้วเข้าออกได้
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่เด้นี่
ประตูปิดเปิดเลย
อันข้างในนะไม่ได้เขาจะเก็บของนะลุง
หืม
ไม่ได้เขาจะเอาของไปเก็บไว้นะ
โอ้ไปเก็บอะไรข้างบนมันเป็นฝ้า เอาอะไรมาขึ้นไว้ข้างบน
เอา
เอาปลาแห้งขึ้นไปไว้บ่
ฮะ
มันมาแม่นแล้ว
เอาปลาแห้งขึ้นไปไว้บ่
เออเอาปลาแห้งก็ได้เอาสมบัติก็ได้
โอ้โห ดาบอกให้เอาไปเก็บไว้ข้างบน
อาถุงมือก่อนนะ เก็บเลย เก็บมือ
มือถุงมือ มีแค่มีอยู่ดุน
เปิดหน้าต่าง
ไม้
อันนี้ก็ ป้านี่ลงสีขาว สีรองพื้นไปแล้วนะ
เห็นหน้าแม่บอกว่าจะเอาทะลุให้มันเป็นห้องเดียวกัน กับห้อง ฝั่งโน้นนะคะ จะได้โล่งจะได้กว้าง จะได้เอาหน้าต่างออกมาแล้วก็เปิดออกไปเลยนะคะ
ไม่ได้ทำหรอก
ฮะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำหรอ
เป็นห้องแอร์ทำทุกไปไม่ได้
เออ
ทะลุไปมันก็ต้องทำประตู ตรงกระจกดีกว่า
ลงมือทำเองเลยนะพี่น้อง
เอากระจกมาใส่ได้อยู่
นี่นะคะ
จะใส่
ลงสีจริงแล้วพี่น้องลงสีจริงแล้ว โอ้สวยงามมากเลยค่ะ โอเคอัปเดตล่าสุดค่ะสวัสดีสวัสดี
แป้งทาสีเป็น